ครับวันนี้นะพามาชมนะฮะ ไฟหน้า Isuzu D-Max นะครับโฉมไฟข้าวหลามตัดติดตั้งโปรเจคเตอร์นะครับเข้าไป2ลูกนะฮะตอนนี้เปิดไฟวงแหวนแล้วนะครับไฟวงแหวนสามารถที่จะต่อเข้าไฟ on นะครับหรือเข้าไฟหรี่ในรถได้นะฮะแล้วแต่ลูกค้าเลือกใช้นะครับเปิดไฟหน้า ตรงการแปลงปลั๊กไว้ให้เรียบร้อยของเดิมเป็นซีนอนนะครับ อันนี้เห็นไหมฮะ ไฟติดแล้วนะฮะไฟออกจากลูกแก้วแบบนี้ฮะ ทั้งสองลูกติดแล้วนะครับแบบนี้ฮะ คีบแน่นโอเคสูงต่ำ
สูงต้องเสียบปลั๊กที่ตัวรถครับ แต่ปลั๊กไฟสูงทำไว้ให้แล้วตามติดก็ปกติแล้วครับ
ไปถึงก็เสียบปลั๊กได้เลยนะ
ใช่ครับ นี่ก็เสียบปลั๊กเดิมที่ไฟหน้าได้เลยครับ มีปลั๊กไฟหน้าไฟต่ำมีปลั๊กไฟสูงครับ เสียบได้เลยครับ แล้วก็นี่ไฟหรี่ครับหรือจะต่อไฟออนก็ได้ครับสองเส้นนะครับ
นี่เป็นไฟหรี่นะเดี๋ยวจะเขียนติดไปให้เนี่ยต่อเข้าไฟหรี่บวกลบส่วนอันนี้
ครับ เป็นปลั๊กเปิดม่านไฟสูงครับ
ต่อเข้าไฟสูงนะ
เสียบได้เลยครับ
เสียบเข้าไฟสูงเดิมนะครับ
ใช่อันนี้ก็เสียบที่ H7 ขั้วไฟต่ำ
H7 คือหลอดไฟต่ำนะของตัวรถได้เลย
ใช่ครับ ครับผม